สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีมีสินค้านะครับสองตัวเนาะนะครับ เป็นอุปกรณ์กันตกเนาะนะครับ คล้ายๆกับตัว rope grab เนาะนะครับ อันนี้เป็นของ K-Strong ชื่อ Blocker นะครับ เป็นกลุ่มอุปกรณ์กันตกเนาะนะครับ ที่ใช้ได้กับใช้อย่างแพร่หลายเนาะแต่ตัวนี้พอดีไปได้มาใน แอปสีม่วง อันเหมือนกันนะครับ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ เลยก็เรามาดูกันนะครับ การใช้งานเนี่ยในคู่มือเขียนเหมือนกันเลยว่าใช้งานเหมือนกัน อันนี้เรามาเปรียบเทียบหน่อยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นของตัวของ K-Strong เนาะนะครับ Blocker อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะ Blocker เหมือนกันเนาะกันตกมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะดูหน้าตาเนี่ยคล้ายกันตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ใส่ตัว carabiner เหมือนกันเลยนะครับ นะครับ carabiner ที่ผมเอามาใช้เป็นตัว ระบบ auto lock นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันใช้เหมือนกันนะครับ วิธีใช้งานก็เหมือนกัน นะครับ มีเชือกนะครับ มาปุ๊บเอาตัวของ K-Strong ก่อน K-Strong นี่ปุ๊บนะครับ จะใช้ปุ๊บเราก็เปิด ฝามานะครับ แล้วก็ใส่เชือกไป แล้วก็ใส่ปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับใส่เหมือนกันเลย ก็วิธีการใช้เหมือนกัน ก็เปิดฝามาเหมือนกัน ข้างในก็จะมีตัวชะลอเชือกนะ หรือตัวหนีบเชือกนะครับเหมือนกัน แล้วก็ใส่เหมือนกัน เหมือนกันเลย นะครับ แล้วก็ พร้อมเหมือนกัน แล้วก็ carabiner มันล็อกเหมือนกันนะ ลักษณะการใช้งานคล้ายกัน จะเห็นว่าด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวนะครับเขาเรียกว่าไอตัวนี้ชัดเจนเลย ถ้าเราต้องการที่จะให้ทางเชือกอะของเรานะครับ หรือการลอยตัวของเราเนี่ยนะครับหนืดหน่อยนะครับ หรือตึงมือหน่อย อันนี้ก็คือจะเร่งให้ตัว อุปกรณ์ที่มันหนีบเชือกนะครับ ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปชัดเจน ตัวนี้จะเห็นว่า นะครับ ฝ่าจะหนีบได้ปุ๊บเนี่ย ถีบ ตัวกลไกนะถีบตัวหนีบเชือกนะเข้าไปเนี่ยโอ้โห นะครับเห็นไหม นะห่างเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะในส่วนของตัวนะครับ เชือกที่ใช้รุ่นนี้นะเดี๋ยวผมนะขอปิดชื่อโลโก้ของสินค้าตัวนี้ไปนิดหนึ่งเห็นมันเริ่มต้นตั้งแต่ 8 มิลถึง 13 มิล ส่วนของรุ่นนี้นะครับ ใช้เชือกที่อยู่ด้านหลัง นะครับ จะอยู่ที่ 11 มิลนะครับ แล้วก็ได้อยู่ประมาณ 12 มิลนะครับ ตามมาตรฐาน European Standard โอเคไหมแต่อันนี้พอมามองข้างหลังแล้วมาดูกัน นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็เลย ตัวด้านบนเนี่ยนะครับจะมีการขอการยอมรับของ สหภาพยุโรปหรือ EN Standard นะครับ เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานที่ใช้ นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวนะครับ 11 มิลปุ๊บเนี่ยนะครับ จะได้ในส่วนมาตรฐานยุโรปเนาะนะครับ เป็นเบอร์ 353-2 นะครับเวอร์ชัน2002 ส่วนถ้าเป็นเชือก 12 มิลนะก็คือ 358อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับนะครับการกำกับการขึ้นลงนะตามมาตรฐาน European Standard 0218 นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะมีในส่วนของสิ่งที่แตกต่างกันละว่าของที่ผมได้มาจากแอป สีม่วงนะครับไม่มี standard กำกับดูแลแสดงว่าอาจจะไม่มีการ test ตามมาตรฐานสู่ยุโรปนะครับมกบ้านเราไม่ต้องพูดถึงมกก็ไม่มีแล้วอ่ะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอ่ะลักษณะแบบได้ยุโรปหรือไม่ได้ยุโรปมันใช้มันปลอดภัยยังไงบ้างโอเคเราก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องตัวขนาดที่เขาจะเลือกใช้ก่อนอันนี้ตั้งแต่ 11 มิลถึง 12 มิลแล้วการใช้งานดูสิ สามารถหนีบเชือกที่ขนาดแบบ11 มิลได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแต่นี่ 8 มิล ยังบีบไม่ค่อยได้เลย <laughs> ยังบีบไม่ค่อยถึงเลยนะครับยังบีบไม่ค่อยถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่แบบ8มิลขึ้นไปก็อาจจะยากละนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัว วัสดุบ้างนะครับดูความนะครับวัสดุที่ใช้โอเคอลูมิเนียม นี่ก็เป็นอลูมิเนียมแข็งแหละหนาใกล้เคียงกันหนาใกล้เคียงกันเลยนะครับไปดูกลไกข้างในกันดีกว่าดูกลไกข้างในเลยดีกว่า เหมือนแบบ นะใกล้เคียงนะครับเหมือนแบบสร้างมาอุปกรณ์กลไกใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างคือดูนี่ของ K-Strong ที่ได้มาตรฐาน European Standard ปุ๊บนะครับจะมีกลไกป้องล็อกเนาะล็อกอีกหนึ่งชั้นเพื่อป้องกันการขยับของตัวนะครับแป้นตัวนี้ป้องกันขยับของแป้นนี้เนาะดูแข็งแรงนะครับแข็งแรงกว่าความหนาของตัวที่เป็นอุปกรณ์หนีบเชือกก็ หนากว่าหนากว่านะครับหนากว่า ส่วนด้านบนนะครับดูความหนาของอุปกรณ์ นะครับ K-Strong จะมีความหนากว่าส่วนของยี่ห้อที่ผมได้มาจาก Lazada นะก็จะโทษทีนะครับแอปสีม่วงแล้วกัน <laughs> ก็จะแบบดูบางๆกว่านะครับ นะครับดูการเข้าพินต่างๆนานาเนาะ นะครับ แล้วก็ดูในส่วนจุดสำคัญเลย ตัวนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดที่จะร่วงหรือจะรอดก็คือส่วนของตัวสปริงที่มีตัวบีบรัดเชือกนะครับตัวนี้ถ้าสมมติเรากดไปปุ๊บ นะครับมันจะมีการให้ตัวแต่ตัวนี้ครับ นะครับมันจะมีลักษณะของการออกแบบแรงที่มันไม่เหมือนกับสปริงทั่วไป มันจะมีลักษณะแบบเหมาะกับการใช้งานนะครับการยึดเกาะเชือกเนาะที่มีความนิ่มนวลเนาะนะครับ นะครับไม่กระด้างมากนักเนาะนะครับตัวนี้แหละสำคัญที่มีการ test หรือทดสอบจะเห็นว่าการออกแบบตัวนี้จะมีให้ความมั่นคงแข็งแรงมากนะครับสำหรับสินค้าที่ได้มาตรฐาน European Standard เนาะ กับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสปริงอยู่ไหนนะหายังไม่เจอเลยนี่นะครับ ก็เป็นแป้นเข้านะครับ แล้วก็หมุดกด นะครับ ลักษณะที่แบบลองดูความแข็งแรงตัวที่แตกต่างกัน โอเคไหมครับอ่ะส่วนการเลือกใช้งานอย่างที่บอกไปนะครับ ทั้งสองตัวทั้งสองชุดเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานกันตกเหมือนกันนะครับ อันนี้ผ่านการทดสอบ มั่นใจแน่นอนนะครับ พร้อมกับในส่วนของตัวรับประกันเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วย ถ้าสมมติว่าเกิดจากผิดพลาดหรือความล้มเหลวของระบบของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวนะครับ การสอบสวนแล้วเงินประกันด้วย แต่ตัวนี้ครับ แป๊บสีม่วง ไม่รู้ว่าจะรับประกันกับใครนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะนะครับนี่ การใช้งานนะครับ นะครับ การใช้งานที่ดูแล้วมั่นคงแข็งแรงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้งานจริงเดี๋ยวถ้าลองใช้งานจริงจะลองเปรียบเทียบดู แต่จากการตรวจสอบพื้นฐานแล้วก็รู้แล้วนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานสากลเนี่ยมันมีการประกอบวัสดุที่ใช้ แล้วก็ในส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องตัวนะครับ การใช้งานปุ๊บอะที่มีความละเอียดที่ดูแล้วปลอดภัยมากกว่า กับตัวนี้เนาะนะครับ ก็อันนี้ขอไม่พูดแล้วกันก็ใช้วิจารณญาณในการ ดูคลิปตัวนี้นะครับ จะได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้อง ฝากไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ